2
เออ42 42แต่ใส่ได้
หนูเสียใจ
แต่ทำไมใส่ได้นี่ไงใส่ได้
พี่พีจะใส่ไหมมันเล็กพี่พีก็ไม่โอ๊ยเป็นอะไรอะลูก
ไอ้ยายอย่าทำมัน
หนูไม่ได้ทำอะไรมันโอ้โหใหญ่เกินไปมากนะ
ยายไม่มา
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่อุ้มอะ ทำไมอะ
ใส่ได้ใส่ได้
เธอมันร้ายมากนะเธอทำให้พ่อเธอมองฉันดูแย่ เธอทำให้พ่อเธอมองฉันดูแย่นะ
ไม่
เสียง อยู่ไปเลย
ฮะ
ไม่ต้องตามมาตามมาทำไม
อ้าว ยาย นี่มา โอ้ย มันหนักอ่ะนี่มา
เหม็นจะลูกกระตา รักกันไม่พอ เหม็นจะลูกกระตา
พี่พีท
เหม็นสะบัด
ไปไหนหนูไปไหน เฮ้ย
ก็หน้าหนูได้อีกฝั่งนึงอะ ไหนๆก็พี่พีก็มาฉันก็เลยเปิดให้เธอได้
เราใช่ใช่เขาไม่ได้อุ้ยไอ้ดอกไม้นั้นน่ารักจังเลยอ่ะ
ของหมา
ไอ้ที่เป็น
นี่ซื้อมาของเล่นหมา
ใช่เหรอ
นี่ไง ยายเอาอุ้มสิทำไมไม่อุ้มล่ะเหม็นใช่ไหมล่ะ เนี่ยความรักมันไม่ได้รักจริงมันรักปลอมๆอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ
ไม่ใช่หรอ ไม่ของ
เหม็นจริงมันเพิ่งอาบน้ำเองนะ
<laughs> จะบอก
อีพี่พีท
เราไม่ได้มาในนี้นานแค่ไหนนะ
20 วัน
ไม่ ถึงเหรอ
เกิน ไม่รู้
เดือนหนึ่ง
โอ๊ยบอกทุกคนเลยว่าให้ตามในนี้ด้วย เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่องที่หนูไลฟ์นะ
ทุกคนตามในนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องไลฟ์
หนูกำลังดูว่ามันอาจจะมีของให้พี่พีทประกอบ
เขาจะบอกว่า จริงๆเนี่ยเราคุยกันเรื่องที่บอกว่าจะจัดงาน
ไม่เราพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
ใช่ใช่ก็เลยจะบอกว่า เราต้องหาข้อสรุปก่อนไม่งั้นจะจัดไม่ได้หนู นายหนูสรุปให้ทุกคนฟังสิ ใช่ใช่หนูสรุปให้ทุกคนฟังก่อน
หนูต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้สามารถ ดูแลหนูเหมือนที่ดูแลพ่อได้หรือไม่ เอ้ยเหมือนที่พ่อดูแลหนูได้หรือไม่
ฮะ
ดูจากการประกอบของก่อน
<laughs> คราวที่แล้ว นั่นเครื่องออกกำลังกาย เป็นที่วางของไปอีกแล้ว
ห้ามอะไรนะ ห้ามจัดแค่50คนนะ พี่พีทให้หนูแล้วพี่พีทให้หนู
ไม่นี่ไงเรากำลังฮะ
อุ้ย แล้วยายจะได้ไปด้วยไหมในงานอ่ะ
ยายต้องได้ไปสิ
งั้นยายต้องซื้อรถเข็นใหม่แล้วรถเข็นยายพี่เล่
ไม่แต่จริงๆอ่ะ เราวางแผนมีเซอร์ไพรส์ในงานด้วย
ไม่พูดสิเซอร์ไพรส์เราต้องพูดเหรอ
อ้าวเหรอ เซอร์ไพรส์ ก็ ใช่ไหมเราจะมีเซอร์ไพรส์ในงาน แล้วก็เราจะรับ แขกได้50คน50คนนี่ไม่รู้มาจากไหน
100 อะ
100เปลี่ยนเป็น100แล้วนะครับ
สุดละ 100คือสุดเลยนะพี่พีท
100คือเต็มที่แล้วเนาะ
มันพอเราจะดูแลไม่ไหวนึกออกมาแล้วเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาอ่ะ พี่พีทต้องคุยกับเขาได้นะ
เราจะคุยกันได้ไหม ไม่พอ
ก็ไว้จัดรอบอื่นไงเธอ
500 500ไม่มีที่จัดต้องคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วถ้าบอกถึงเวลาบอกปุ๊บแล้วไม่มีคนมานึกออกปะ
เราต้องกิน
กินแกบอะ ตอนแรกหนูบอกว่าให้กินข้าวพี่พีบอกว่าไม่ต้องกินข้าว เพราะว่าพี่พีไม่รับงานกินข้าว
นี่เขาดูแลเหมือนหนูดูแลพ่อยัง
อ้าวแล้วมันใช้ยังไงอะ
หนูก็เอาเทปแปะตรงนี้ไงครับ
มันมีตัวแข็งมันมีตัว แต่มัน
มันมีตัวตัดปะ
ไม่ได้ตัวตัดหรอ
อ๋อไม่อ๋อมี
ยายจะไปร่วมงานไหมคะ
ก็ เราจะ
พี่พีชจ่ายกบ5 บาทด้วยหนูว่า5 บาทมันน้อยไปอ่ะ
เอาเท่าไหร่คะ
เมื่อกี้ให้มาเกินแล้ว
เมื่อกี้ให้ไป16 บาท
อย่าให้เห็นแหลมๆในนี้นะ จัดไปเลย10 รอบนึกว่ารอบคอนเสิร์ต พี่พีชระวังบาทตัวเองนะ
มันมีอันสำรองให้ด้วย หรือมันให้ติด2
หรือมัน
อัน น่าจะ2 อันนะ โอ้ย
อิมแพคต้อง เราเป็นใครอ่ะถามจริง คำถามต่อมาพี่พีระวังมือนะ หนูพาไปเกษมราษฎร์ได้นะ
ใช่หรอ
พี่พีหนูว่าติดผิดฝั่งปะ พี่พีดูแบบไหม
ไม่เห็นผิดเลย
สมมติเดี๋ยวหนูลองก่อนอย่างนี้
ยี่ห้อต้องอยู่ข้างหน้าถูกแล้ว ใครมีความเห็นยังไงกับการ จัด meeting บ้างครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไร หมายถึงว่าเราต้อง plan กิจกรรมก่อนอยากให้มีกิจกรรมอะไรอย่างเช่น
มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ให้หนูร้องเพลง
โอ้
หรือว่า
สมมติอย่างนี้เราก็
หรือว่าหนูอยากเดินแบบ
รูด
<laughs>
หนูติดได้อะไรนะคิว ให้คิวเป็นพิธีกร หนูคิดได้
เรื่องกิจกรรมอะนะ เดี๋ยวกัน ไม่หนูมันต้องมีไขควงมาไขไอ้นี่ออกแล้วจะเอาไอ้นี้ใส่ หนูมีไขควงไหม เดี๋ยวเขาไปเอาให้รู้อยู่ใต้ตู้
ยายไปไหนอะยาย
ได้ไหมมาตามมา
มันติดยังไงวะดูแบบก่อน ร้องเพลงคู่กีฬาสีโอเคเลย พี่พีต้องทำของพรีเมียมไว้ก่อนอย่างแรก Limited Limit ชัย Limi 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 ฝากไอ้นี่ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะเพราะว่านี่คือช่องจริงที่ทุกวันนี้ใช้ไลฟ์นะคะเพราะว่าอันเก่ามันปลิวสะบัดไปเลย แท่นตัดเทปอ๋อไว้ข้างบนพี่พีท
อะไรครับ
มันต้องไว้อย่างนี้
ย้ายไปตามมาแล้ว
ไว้อย่างนี้ นี่มันต้องไว้อย่างนี้
ไหน
มันต้องไว้อย่างนี้
ใช่ไง ไม่จริงๆอ่ะที่คิดไว้ตอนนี้ก็คือเราจะมี
ลองเพลงโคแจก
เราจะ
อะไรนะ
เราอะ
คุณฝนทำอะไรนะคุณฝนพิมพ์อะไรมาแฟนมีตแบบวิ่งมาราธอนคุณฝนให้อะไรมาหรือเปล่าเมื่อกี้สรุปงานมิตยังคะอยู่ใน รอก่อนเพราะว่าพี่พีโทรไปถามเขาหรือยังล่ะ
เดี๋ยวต้องวันนั้นประชุมอ่ะ ไม่คือตอนเนี้ยเรามีแผนว่าเราจะไปจัด
ขอเพลงขับปอร์เช่
อ่ะสัก
หนูลองทั้งทางเลยไหมพูดไป
ใช่เดี๋ยวร้องนะอ่ะร้องหน่อยกัน
เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตร เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน The red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูที่จีสติงก็ยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาไม่ดูที่ยอดวิว ด่ายายมา
ใช่ใช่ทำไม
เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน The red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีมเอาเพลงเยลีดีกว่าเพลงเยลีว่าอะไรนะ ฉันคือผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างขอใครครั้งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่บอกแฟนผู้หญิงสายเปย์ ยายสนุกไหมคะเร็วสนุกแล้วเต้นเร็ว entertain เร็ว entertain สิ อ้าวพี่พีท
จ๋า
ยายนิ่งแล้วนางยายช็อต ยายมันอยู่เป็นพี่พีท
เต็มเรียบร้อย
ยายเห็นพี่พีทแล้วเขาเป็นยังไง
ฮะ
ยายเห็นพี่พีทแล้วเขาเป็นยังไง
น่ารักอ่ะ เป็นไง ไม่เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้แม้กระทั่งกำหนดสถานที่เลย แต่ว่าเรามีช้อยให้เลือกว่า มัน จะเป็น ร้านอาหาร
ระวังมือ
เป็นคาเฟ่
ระวังมือ
เป็นสนามกีฬา หรือว่าจะเป็นที่วัดครับ
สนามกีฬาอะไรพี่พีท
จริงๆสนามกีฬาก็จัดได้
ไม่ต้องสนามกีฬาเอาร้านที่หนูบอกนั่นแหละมันหมาไปได้ด้วย
สนามกีฬาก็ไปได้ จริงๆ
พี่พีร้องเพลงให้ฟังหน่อย ฉันคือผู้หญิงสายเปย์
<laughs> ไม่ใช่สนามกีฬาแบบนั้นสนามกีฬาหมายถึง
ฉันคือผู้หญิงสายเปย์เร็ว
ไม่เอา
เอาพูดแค่พูดท่องฉันคือผู้หญิงสายเปย์
ไม่ ไม่
ที่พร้อมเพย์ทุกอย่าง
ไม่
ให้แม่หน่อยดิยายลีนะ
ไม่เอา ไม่เอา
ก็ลีนะ
ไม่เอา
แล้วเราจะหนีออกไปทำไมเรามานี่
ไม่คือถ้าเป็นสนามกีฬาก็จะเป็นสนามแบบ
เราจะก็ต้องขยับอะมา
ที่เป็นเหมือนสนามฟุตซอล ไว้จัดกีฬาสีอะข้างๆโรงพยาบาลมี
สนามหญ้าไม่ใช่ไหม
อะไรแบบนั้นแล้วเราก็มาแบบ
ฉันรู้เลยที่ไหน
ข้างๆโรงพยาบาล
ของพี่
นะ ใช่ใช่ก็คือเรามีสนามกีฬาที่จัดกีฬาสี
เขาเรียกว่าสนามฟุตบอลไหมในโลกอะนะ
อัน เขาเรียกสนามฟุตซอล เขาเรียกสนามฟุตซอลแล้วก็อันนั้น choice แรกเนาะอันที่สองก็คือ เรามีคาเฟ่ คาเฟ่ที่มีแบบพาลำไยไปได้อันนี้คืออันที่สองอันที่สามเนี่ย ที่คิดไว้ก็คือวัด วัดคือหมายความว่า
แล้วบางคนเขาไม่ได้นี่
ใช่ใช่ไปทำแบบทำบุญด้วยกัน แต่ถ้าใคร หมายถึงว่าทำบุญของศาสนาพุทธไม่ได้เราก็มาเจอกันหลังจากทำบุญเสร็จ
คาเฟ่เห็นไหมสนามร้อนอยู่นะ
หรือใครมีไอเดียอะไรเสนอ
หนูเสนอแล้วพี่พีทไม่ฟังหนู
วัดวัด วัด
ไว้ก่อน
วัด
วัดอะ
<laughs> แล้วก็ในงานเนี่ย มีหนูเปิดคอนเสิร์ตแน่นอน
โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย
แบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อกี้เลยแล้วก็
พี่พีทดูลำไยด้วย
เราจะมีเหมือนกับ Q&A นั่งล้อมวงกัน
เราอย่าไปบอกเขาหมดสิ
อ้าวมันก็ต้องมีกิจกรรมสิ
ก็อย่าไปบอกเขาวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องประชุมกันเองเราไม่ได้ไปบอกเขาเราจะมีคิวอะไรเราไปบอกเขาทำไม
เอาล้อเหรอ ล้อเหรอ
เรางอแงอะไรอีกในรถเราพูดให้คนอื่นเขาฟังสิเราพูดเรื่องอันนี้ดีกว่า เรางอแงเรื่องอะไรเล่าในรถอะ
บอกว่าหนูไม่อ้อนเลย <laughs> แล้วก็บอกว่าแล้วหนูก็บอกว่า
แล้วไงต่อ พี่พีหนูซบพี่พีจนเนี่ยแป้งเลอะไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ อืมจริงด้วย
แล้วไงต่อ
แล้วก็บอกว่าหนูบอกว่า อะไรหนูอ้อนเขาแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ หลายวันก่อนหลายสิบวันก่อนหนูบอกงี้
แล้วไงต่อ
<laughs> แย่มากเลยครั้งสุดท้ายที่หนูอ้อนคือหลายสิบวันก่อนเนี่ยนะ
ยาย พีทว่าบุ๋มอ่ะยายว่าไงยายเข้าข้างใครคะ
แล้วนี่ไงแล้วเขาประกอบแล้วเหมือนหนูดูแลพ่อยัง ฮะ
พี่พีทุนแรงพ่อหนูได้เยอะเลยอ่ะไม่งั้นพ่อหนูก็ต้องลำบากทำให้หนูนะ
ไม่หนูบอกว่าเขาต้องดูแลหมายถึงว่า
อย่าเปลืองโอ้ย
อะไรอ่ะได้แล้วไงเสร็จแล้ว
แล้วทำอย่างนั้นทำไมอ่ะมันเปลืองอะแล้วดิเนี้ย เอามานี่เอามานี่
พับเก็บไว้ เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
อะไรหนูจะเอาขนที่มันหลุดเอางี้ก็แทบแทบงี้ก็ได้
อ๋ออ๋อ
ไงขอยืมหน่อยนะ
<laughs>
เปลืองอ่ะ
ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ให้เลยสรุปว่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
วินี่เจ๋งอ่ะ
สรุปว่าเราเอาที่ไหนกันครับ
สงสารหมาโอ้ยเห็นไหมพี่พีทำให้หนูดูแย่อีกแล้ว
อะไรเหรอ
พี่พีทบอกให้ทุกคนไปตามด้วยว่าช่องนี้มันคือช่องจริงนะ
ช่องนี้คือช่องจริงนะครับ
ระวังโดนมือค่ะเอาวางที่พื้นก็ได้ปะ
หนูจะเดินเหยียบแล้วกัน
เหมือนหนูดูแลพ่อจริงๆเลย เออเลิศ แล้วหนูไม่มีแพ็คของแล้วอะ
อะไรเหรอ
ยังไงต่อ
นี่มีนี่สองตัวสำรองมา
คาเฟ่เขาบอกคาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ไม่ได้ค่ะอย่าใส่ในนั้นเดี๋ยวหนูทิ้ง
ไว้ไหนอะ
เอาไว้วันนี้ก่อนค่ะ
ไว้วันนี้นะ
อ่ะไว้มา
โอเคสรุปว่าเราจบกันเป็นวัด
วัดอะไรเขาไม่ได้พูดวัด
ไปได้บุญเยอะ
เดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังอย่าบุ่มบ่าม
คาเฟ่อะไรนะ
หนูมีคาเฟ่ที่หนูไป
คาเฟ่ดาวิเลยค่ะ
เออ โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องโต
คาเฟ่จ้ะ
ดูโพเอ้ยเราทำโพได้ปะ
ทำไม่เป็น
ถือลูกสาวสุดที่รักของเธอไว้สิ
มา ยายเดี๋ยวเราจะทำโพมานี่ก่อน
ที่เวลาพ่อเธออุ้มไม่ร้อง
ที่หนูทำอะไรมันนานน่าสงสารมาก
หนูไปอุ้ม คุณสามารถไม่ใช่ โพคาเฟ่สนามฟุตบอลวัดอารามนี่ไงมีค่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงรู้ว่าเก่งเนาะ
นี่ 60กว่าก็คือคาเฟ่ มันไม่ต้องมันบอกแล้วนี่ไงวัดคือ 7% สนามฟุตซอลคือ20ใครจัดใครทำให้คิวทำให้ปะเนี่ยหรือมันมีให้มันเอง ขำพี่พีตลก
ไม่คะแนนนั้นเป็นคะแนน
อ๋อคิวทำให้มันทำโพลได้ว่าเราให้แบบ
ใช่เหรอ
ใช่
หนู
ขอบคุณคิวยังคะ
หนูซื้อเสียงหรือเปล่า มันถึงออกมาแบบเมื่อกี้อะ
ไทยแลนด์ตั้งโต๊ะแป๊บนึงนะ
<laughs>
พีทบอกว่าเอาพีทออกไปจากหน้าจอได้ไหม ใช่ไหม
จริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเหนื่อยมากเลยเขาบอกว่าอันนี้เป็นของเรานะ
พี่พีท อาทิตย์ที่ผ่านมาหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน
จริง
พี่พีทหนูให้หมาหนูซื้อให้หมาแต่หนูยังไม่ให้มัน
เอ้ยเอ้ย ยาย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 
ยายต้องสอบได้ที่หนึ่งก่อน
ยาย ยายยายยาย เดี๋ยวนะ
คิวฉันไปกดตุ๊กตามาที่เซ็นทรัลอีทวิวปังมาก
แต่จริงๆอ่ะลืมเมื่อกี้ลืม choice ว่าใครจะเอาที่โรงพยาบาลไหมเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ
มันพอไหมล่ะจะจัดข้างบนเหรอเกรงใจที่บ้านที่โรงพยาบาล
ข้างบนห้องประชุมรับได้500เลยนะ
ยายก็คงไม่ได้มาแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องพี่จัดที่โรงพยาบาล
อาหารอร่อยด้วย
ยายไม่เป็นไรนะ
แล้วถ้าสมมติคนเยอะก็ไปอยู่ที่ลานดาดฟ้าข้างบน
ยายไม่ได้มานะ ยายไปยืนต้อนรับอยู่หน้าโรงพยาบาลได้ไหม
<laughs>
ยายไม่ต้องไปหรอก จัดงานแต่งหรอคะ
ในโรงพยาบาล
ทำไม
จัดบริจาคเลือดก่อนไหม จัดบริจาค
พี่พีทเริ่มคนแรก
จัดบริจาคเลือด
พี่พีทกล้าไหมล่ะ
แล้วก็
หนูบริจาคไม่ได้เพราะหนูเป็นไทรอยด์ ไม่งั้นน่ะชีวิตเนี่ยหนูคงบริจาคจนได้เข็มไปละ มันจะได้ถ้าเกิดใครบริจาคของเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยว
ยายเหม็นลูกตามากเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูจะลุก
หนูเป็นไฮเปอร์หนูอยู่นี่ไม่ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเขาเอาไขควงไปเก็บหนูอยู่ตรงนี้กัน
ไม่พี่พีชยังไม่ต้องเก็บไขควงพี่พีชอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลืมนะ
พ่อด่าเองก็ไม่มีอะไรมาก หนูก็จะบอกว่าอ๋อพี่พีชพ่อก็จะบอกว่าอ๋อ
<laughs> นี่มีของจะอวดด้วยครับ
คาเฟ่ดีกว่าต่อพร้อมค่ะอยากบริจาคพี่พีทหนูว่าพี่พีทอะช่วยบริจาคเลือดจากที่โรงพยาบาลแล้วพี่พีทยืนอยู่ที่บูธ
อ่า นี่อันนี้ ฮะ
ช่วยบริจาคเข้าแล้วให้คนไปเผื่อใครที่ไปบริจาคได้ให้ไปเจอพี่พีทพี่พีทน่าจะได้หลายถุง
ได้เดี๋ยวเรามาทำว่าวันไหนดี
อันนั้นน่ะคืออีกเรื่องหนึ่ง
ย้ายไปข้างล่างก่อนนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยายแพมเพิร์สหลุด
ยายมานี่